องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการพุทธปทีปค่ะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติวัดยานาวา ทางช่อง WBTV ถ่ายทอดสดณอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ค่ะสำหรับพระสูตรที่เราจะมาสนทนาธรรมกันในวันนี้นะคะ ในพระสูตรที่มีชื่อว่าสมณมุณฑิกสูตรค่ะ เป็นเรื่องของอุคหมานะปริพาชกค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระมหาเป็นเกียรติกิติวิสุทโธนำสวดสาธยายพระสูตรเป็นภาษาบาลีและเล่าเรื่องราวของพระสูตรในวันนี้ค่ะ ขอกราบนิมนต์ค่ะ
ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ แล้วก็ขอเจริญพรท่านพิธีกรและก็ญาติโยมที่อยู่ในที่นี้และก็รับชมทางช่องสถานี WBTV ในการศึกษา หลักธรรมนะรายการเราก็มีทั้งพระภิกษุสามเณรมีทั้งญาติโยมนะได้ร่วมกันศึกษาสนทนากัน มานำมาสวดสาธยายแล้วก็ศึกษาเนื้อหา ในแต่ละพระสูตรในส่วนนี้ก็ดำเนินมาถึง ช่วงกลางๆจะเข้าสู่ช่วงท้ายๆของพระสูตรแล้วใน พระไตรปิฎกเล่มที่ 13 ในวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับปริพาชกเช่นเดิมแต่ว่าปริพาชกคนนี้ท่านนี้นะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือเป็นการปรารภเหตุ นะเนื่องจาก ปริพาชกคนนี้ได้เข้าไป
อุคหมานะ
สู่สถานที่นะสนทนาการของลัทธิอื่นนะแล้วก็นำเรื่องราวมาเล่า พระพุทธองค์จึงได้ ทรงปรารภถึงหลักธรรมนะดังที่ได้ แจ้งมาโดย ชื่อของสูตรในวันนี้ชื่อว่าสมณมุนิกสูตรนะในวันนี้นะก็ในเบื้องต้นอาตมาภาพก็จะขอ เป็นเสียงนำในการสวดสาธยายเป็นภาษาบาลีในเบื้องต้นนี้ก่อน เอวเม สุตังเอ กังสมยังภะคะวาสาวันทิยังวิ
ยัง วิหารติเช
ติเช ต
ต
วะเน
วะ
อนาถ
อนาถบิณ
ปิ นดิการสา
ฑิกัสสะอา
ราม
ราเม
เต นะโคปนะสมะเยนะโอคาหมา
โน
ปริภาชโก สมณมุนดิกาปุตโต
โต
สัม
สมะ
ยาปวาทเก
เก
ตินโดกาจ
จิ เร
เอกสาลเก มันลิกายอารา
เม
ปฏิว ริภาชกปริยสัตถิ ปัญจมาเต หิปริภาชกสเต
หิอัคคโท
ปัญจกังโคทปฏิสาวันติยานิคมิทิ ทิวันสะภะคะวันตังทานสนายะอัฏฐโค
ทิ
ปัญจ
จาก
กัง
คา
สัทธปฏิสะเอตถโหสิอากาโลโคตา
ภะคะวัน
ภวันตังทานสนายปฏิสันลีโนภะคะวา
มโน
ภาวนียานัมปิภิกขุนังอสมโย ทัสสะ
นาย
ยปฏิสันลีนามโนภาวนียาภิกขุยัน นาหังเยนะสมยปวาทโก ดุกาจิโรเอกสาลโก มันลิกายะ
อา
รามโมเยนะโอคาหมาโนปริภา
ชโก
สมณมุนดิกาปุตโตเต นุปัส งกมัยยันติอัตถ
โค
ปัญจกังโค ทปติเยนะสมยัมปวาทโก
ติน
โนกาจิโรเอกสาลโก
มัลลิกาย
อารามโมเต นุปสังกมิ ในเนื้อหาในตอนต้นนี้นะก็ได้มีการ กล่าวถึงสถานที่ที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทับอยู่ก็คือ ในพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี นะแต่ในขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นี่ นะก็มีช่างไม้ชื่อว่าปัญจังคะนะช่างไม้ชื่อว่าปัญจังคะนี่เป็นสาวก ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะก็ได้เข้าไป ก่อนที่จะมาเข้าเฝ้า พระพุทธองค์ก็มีความคิดว่าในขณะนี้นะยังไม่ใช่เวลานะที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์นะคงจะหลีกเล้นอยู่นะหลีกเล้นก็คือ อยู่พระองค์เดียวและก็ภิกษุก็เช่นเดียวกันในพระเชตวัน ก็คงจะหลีกเล้นอยู่ นะก็คืออยู่ผู้เดียวอยู่อย่างสงัด ไม่ วุ่นวายไม่อยู่เป็นกลุ่มคณะ ฉะนั้นในเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่สมควร จึงได้เดินไป ก็จะไปเยี่ยม โอคาหะปริพาชก สมณมุนดิกาบุตร ชื่อเต็มๆโอคาหะปริพาชกสมณมุนดิกาบุตร นะก็คือแต่ก่อนนี้ปริพาชกคนนี้ ชื่อว่า สุมาณะ สุมาณะ แต่เนื่องจากเป็นผู้ที่เรียนเก่งเรียนเก่งและก็สามารถสั่งสอนหรือว่าถ่ายทอดความรู้ได้เป็นอย่างดี นะทำให้ปริพาชกคนนี้ก็ มีคนเรียกชื่อติดปากว่าโอคาหะมานะปริพาชก โอคาหะถ้าแปลตามศัพท์ก็คือแปลว่าผู้ศึกษาเล่าเรียนแปลว่าการเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียน ส่วนสมณะมุนดิกาบุตรก็คือเป็นบุตรของ นางสมณะผู้มีศีรษะโล้น นะก็เป็นชื่อตามโคตรตามวง ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของพระสูตรนี้นะตั้งชื่อตามปริพาชก สมณมุนดิกสูตรหรือสมณ มุนดิกาบุตรนะปริพาชกผู้เป็น บุตรของนางสมณะโล้น ในรูปแบบของการ สาธยายในพระสูตรในวันนี้นะรูปแบบของพระสูตรก็คือเป็นลักษณะของการตอบคำถามนะเป็นการสนทนากัน แบบถามตอบก็คือ ปัญจกังคะนะปัญจกังคะ เนี่ยนะได้เข้าไปยังสถานที่ที่ อุคาหะปริพาชกนะอุคาหามานะปริพาชกได้มีการแสดงลัทธิต่างๆที่ ลงแสดงธรรมแสดงลัทธิชื่อว่าเอกศาลา ซึ่งเป็นสถานที่ของพระนางมัลลิกาเทวี ในสถานที่นั้นก็จะมี เจ้าลัทธิต่างๆมากมายนะเข้ามา แสดงลัทธิต่างๆมาแสดงทัศนะและก็มีการสนทนากัน ในสถานที่นั้นก็มีการสนทนากันเรื่องราวต่างๆทั้งเหตุการณ์บ้านเมืองทั้ง เรื่องราวดินฟ้าอากาศทุกอย่างความเป็นไปของชีวิต ทีนี้ในขณะที่ปัญจังคปริพาชกนะเห็นว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เลยแวะไปที่นั่นก่อนนะพออุคาหะมานะปริพาชกได้เห็นช่างไม้ชื่อว่าปัญจังคะ ก็ได้เชื้อเชิญให้เข้าไป สู่ศาลา นะและก็ได้กล่าวให้ สาวกหรือว่าคนที่อยู่ในสมาคมแห่งนั้นได้เงียบๆเพราะว่า สาวกของพระสมณโคดมนะเป็นผู้ที่ชอบเสียงเงียบนะถ้าหากทุกท่านถ้าหากคนที่อยู่ในที่นี้ไม่เงียบก็ ท่านก็อาจจะไม่เข้ามาแล้วก็สาวกของพระโคดม ยังเป็นผู้สรรเสริญความเงียบด้วย พอได้เข้าไปนั่ง นะได้สนทนากัน นะพอทักทายกันเสร็จเรียบร้อย นะก็ โอคาหามานะปริพาชกก็ได้ แสดง นะแสดงคำสอนหรือว่าแสดงธรรม นะแก่ช่างไม้ชื่อว่าปัญจังคะ ก็บอกว่าบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ นะบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยกุศลหรือว่ามีกุศลยอดเยี่ยม มีกุศลดีพร้อมนะเป็นสมณะ ผู้บรรลุธรรมขั้น ที่ขั้นสูงนะเป็นสมณะผู้บรรลุธรรมขั้นสูงที่ควรบรรลุ ไม่มีวาทะอย่างอื่นที่จะสามารถโต้แย้งได้หรือว่าไม่มีใครสู้ วาทะนี้ได้ ในธรรมสี่ประการนั้นก็คืออย่างที่หนึ่ง นะไม่ทำกรรมชั่วทางกาย อย่างที่สองไม่กล่าววาจาชั่ว อย่างที่สาม ไม่ดำริความชั่ว และก็อย่างที่สี่ไม่ประกอบอาชีพชั่ว เนี่ยมีสี่ประการอย่างนี้ นะพอช่างไม้ชื่อว่าปัญจกังคะ นะปัญจกังคะได้ฟังแล้วก็ไม่ได้ยินดีหรือไม่ได้ชื่นชม ก็เฉยๆหลังจากนั้นก็นำเอาความ ที่อุคาหามานะปริพาชกได้แสดงแก่ตน นะมาเข้าเฝ้า มาทูลถามพระพุทธองค์ ว่า ถูกต้องหรือไม่ ในหลักสี่อย่างนี้ ว่า ผู้ประกอบด้วยหลักธรรมสี่ประการเป็นผู้มีกุศล ดีพร้อมเป็นผู้มีกุศลอย่างยอดเยี่ยมเป็นสมณะผู้บรรลุธรรมขั้นสูงที่ควรบรรลุ พระพุทธองค์ก็ทรง แย้งกลับไปนะว่าก็ยังไม่ใช่ทีเดียวนะยังไม่ใช่ เพราะว่าหากเราฟังผ่านๆนะหากพวกเราได้ศึกษาหรือว่าได้ยินลักษณะเมื่อสักครู่นี้สี่ประการไม่ ทำกรรมชั่วทางกาย ไม่กล่าววาจาชั่วไม่ดำริชั่วไม่ประกอบอาชีพชั่วหรือว่ามิจฉาอาชีพ เราพอฟังดูแล้วนะก็อาจจะพอ ไม่มีข้อโต้แย้งได้เมื่อถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นขั้นสูงสุดนะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกุศลแต่พระพุทธองค์ทรง ก็แย้งอยู่ว่า ใน ลักษณะอย่างนี้นะยังไม่ถือว่า เป็นผู้ มีกุศลที่ดีพร้อมหรือว่ามีกุศลอย่างยอดเยี่ยม เพราะว่าคนพระ พุทธองค์ทรงเปรียบเทียบกับทารกแรกเกิดหรือว่าทารกเกิดใหม่ นะ เพราะว่าทารกนะ ก็ไม่ประกอบกรรมสี่อย่างนั้นกรรมสี่อย่างได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะไม่กระทำกรรมชั่วไม่กระทำกรรมชั่วทางกายนะทารกเกิดมา ก็ได้เพียงแค่ ดิ้นไปมานะบนที่นอน ได้เพียงดิ้นไปแค่นั้นไม่รู้จักเลยว่าการกระทำอันไหนเป็นการกระทำที่ผิดการกระทำอันไหนเป็นการกระทำที่ถูกฉะนั้นทารก ก็สามารถ บอกว่าไม่ทำกรรมชั่วทางกายได้ ไม่ทำกรรมชั่วทางวาจา หรือไม่มีวาจาชั่ว ทารกนะผู้นอนอยู่ได้เพียงแค่ร้องไห้ นะร้องไห้ ยังไม่รู้หรอกว่าเสียงหรือว่าสิ่งที่ตนเปล่งออกไปเนี่ย วาจาไหนเป็นวาจาที่ถูกต้องวาจาไหนเป็นวาจาที่ผิดนะได้มีเสียงเพียงแค่ร้องไห้ อย่างมากก็แสดงอาการ
ส่วนที่ยังไม่
ถึง สิ่งที่ตนเองอยากได้ หรือ แสดง ถึงภาวะการร้องไห้อันเกิดจากปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบ
ส่วนพี่
อย่างที่สาม ไม่มีความดำริชั่ว ทารกก็ไม่มีความดำริ ในเรื่อง เหล่านี้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ตนดำรินั้น เป็นดำริที่ถูกหรือดำริที่ผิดได้แต่เพียงร้องได้แต่เพียงเปล่งเสียงร้อง
เชื่อมโยงยังไง
เปล่งเสียงร้องหรือบางทีพูดภาษาก็ยังไม่ได้ แล้วก็อย่างที่ห้า ไม่ประกอบอาชีพที่ผิด ทารกเกิดขึ้นมานะก็ได้แต่เพียง ดิ้นไปดิ้นมา
อาจารย์
นะก็ยังไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรก็ยังไม่รู้ว่าอาชีพอะไรเป็นอาชีพที่ถูกอาชีพอะไรเป็นอาชีพที่ผิด ฉะนั้นในสิ่งที่บัญญัติ
หลักธรรม
ของ
10 ประการก่อน
อุคาหมานะปริพาชกก็ยังไม่ถือว่าถูกต้องทีเดียวนัก
ของ
นะทีนี้พระพุทธองค์
ชก
ก็ทรงแสดงธรรม นะสำหรับ ที่บอกว่าบุคคล
นาง
นะบุคคลผู้ประกอบด้วยหลักธรรม
ไป
ดังที่พระพุทธองค์จะแสดงต่อไปเนี่ย
ไม้ปัญจกังขา
เป็นผู้ที่มีกุศลถึงพร้อมนะเป็นผู้มีกุศลดีพร้อมเป็นผู้มีกุศลอย่างยอดเยี่ยมนะเป็นผู้บรรลุธรรมที่ ขั้นสูงที่ควรบรรลุ
ให้ช่างไม้
ไม่มีวาทะไหนจะสู้ได้ พระพุทธองค์ทรงเริ่มอารัมภบทก่อนเพราะว่าหลักธรรมที่พระพุทธองค์ ทรงตรัสไว้ จะแบ่งเป็นสองประการสองอย่างด้วยกัน สำหรับผู้ประพฤติ หรือว่าผู้มีกุศล อย่างยอดเยี่ยม ก็คือสำหรับฝ่ายของพระเสขะ กับฝ่ายของพระอเสขะ นะฝ่ายพระเสขะก็คือผู้ยังต้องศึกษาอยู่นะส่วนพระอเสขะก็คือยังไม่ต้องศึกษา ก็แบ่งเป็น ในตอนต้นพระพุทธองค์ก็บอกว่า ในเรื่องของศีล นะในเรื่องของศีลเนี่ย ที่เป็นอกุศล
ช่างไม้
นะก็ควรศึกษา
ไม่อะไร
นะ สำหรับพระเสขาในเรื่องของศีล ในเรื่องของความดำริ นะพระพุทธองค์ตรัสไว้เพียงสองอย่างแต่ว่าจำแนกออกเป็น แยกย่อยหลายข้อ นะในด้านของศีลที่เป็น อกุศลก็ควรศึกษา ศีล ที่เป็นอกุศลมีสมุฏฐานมาจากไหน มีจะดับศีลจะดับได้อย่างไรจะดับศีลที่เป็นอกุศลได้อย่างไร และก็จะปฏิบัติอย่างไร
ไม่สมบูรณ์
ให้ถึง ความดับ
ไม่เป็น
แห่งศีลที่เป็นอกุศล
มันเป็น
เนี่ยพระพุทธองค์ทรงแยกย่อยมาอย่างนี้
คาหะ
แล้วก็ส่วนที่สองก็ยังเป็นเกี่ยวกับในด้านของศีลที่เป็นกุศล ศีลที่เป็นกุศล ก็ควรศึกษา ศีลที่เป็นกุศลมีสมุฏฐานมาจากอะไร ศีลที่เป็นกุศล จะดับได้อย่างไร และก็ศีลที่เป็นกุศล มีหลักปฏิบัติอย่างไรเพื่อถึงความดับ รวมทั้งในด้านของความดำริก็มีลักษณะเช่นเดียวกันมีความดำริทั้งเป็นที่เป็นอกุศล ความดำริทั้งที่เป็น กุศล ที่พระพุทธองค์ทรงแบ่งตรัสมาเฉพาะสองอย่างเฉพาะ ศีลกับความดำริ ก็คือในสิ่งที่อุคาหามานะปริพาชกได้กล่าวหลักธรรมไว้4ประการก็คือ ไม่ทำกรรมชั่วทางกายไม่กล่าววาจาชั่วทางวาจาไม่กล่าวชั่วทางวาจา แล้วก็ ไม่ประกอบอาชีพชั่วหรือว่า ไม่ประกอบมิจฉาชีพ3อย่างนี้จัดเข้าในศีล จัดเข้าในศีลถ้าเราไป ดูในด้านของ หลักอริยมรรคมีองค์8หรือ การประกอบในลักษณะ3อย่างนี้ก็คือข้อ1ข้อ2ข้อ4จัดเข้าใน เรื่องของศีลเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็เลยจัด เฉพาะ2ข้อ2หมวด2หมวดหลักธรรม ส่วนความดำริชั่วก็คือพระพุทธองค์ก็ตรัสในถึงความดำริฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงจัดหมวดหมู่สำหรับพระเสขะ พระเสขะก็มีเฉพาะในด้านของศีลกับความดำริ ทีนี้ จากที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้พระพุทธองค์ก็ยังทรงขยายความต่อไป ศีลที่เป็นอกุศลได้แก่อะไรก็คือการประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตก็คือศีลที่เป็นอกุศล ก็เป็นหรือประพฤติหลักธรรมสิ่งที่จะนำไปนำบาปมาสู่ตน ศีลที่เป็นอกุศลมี สมุฏฐานมาจากอะไรก็คือมาจากจิต นะมาจากจิต แล้วก็จะดับ มาจากจิตจิตที่ประกอบด้วย โลภะโทสะโมหะนะเป็นสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นนะเป็นสมุฏฐานนะเป็นสิ่งที่เกิดมา ให้คนให้ประพฤติ ศีลที่เป็นอกุศลแล้วก็จะดับได้อย่างไร จะ ดับได้อย่างไรก็คือให้ประพฤติ กายสุจริตนะให้ประพฤติกายสุจริตไม่ประพฤติกายทุจริตประพฤติกาย สุจริตประพฤติวจีสุจริตไม่ประพฤติ วจีทุจริตประพฤติมโน สุจริตไม่ประพฤติมโน ทุจริต แล้วก็สุดท้ายหนทาง แห่งการปฏิบัติ นะก็คือมีฉันทะพยายาม มีความเพียร แล้วก็มุ่งมั่น นะมุ่งมั่นเพื่อที่จะ ป้องกันนะอกุศลธรรม ที่ ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็เพื่อละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เพื่อสร้างกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นแล้วก็เพื่อรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคง อันนี้เป็นในส่วนของพระเสขะก็จะมี เรื่องราวหรือว่าลักษณะของการศึกษาอยู่มีอยู่สองเรื่องก็คือ ในด้านของ ศีลและก็ในด้านของความดำริหรือว่า สิ่งที่จัดเข้า ในหลักของอุคหามณิมานะปริพาชกที่ได้ตั้งเป็นหัวข้อมาพระพุทธองค์ทรงสรุปไว้อยู่2อย่าง ทีนี้ในส่วนของ สำหรับพระอเสขะพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ มีอยู่10ประการแต่ว่าก็เป็นหลักบางทีเขาก็เรียกว่ามรรคมีองค์10นะแต่ว่าตามชื่อก็คือ สัมมัตธรรมนะสัมมัตธรรม10ประการ สำหรับพระอเสขะ ก็คือตั้งแต่สัมมาทิฏฐินะเป็นผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิที่เป็นอเสขะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ และก็คือและนี้ก็คือเป็น8ข้อแรกนี่จัดอยู่ในอริยมรรคมีองค์8แล้วก็ มีเพิ่มมาอีก2ข้อก็คือสัมมาญาณะ และก็ สัมมาวิมุตตินะสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติ ถ้าเมื่อไล่เรียงดูแล้วนะในหลักสัมมัตธรรม นะก็ถือว่าเป็นการปฏิบัตินะการปฏิบัติธรรมนะเป็นการปฏิบัติไปตามขั้นลำดับ นะเพื่อความเป็นผู้มีกุศลนะที่ดีพร้อมเพื่อบรรลุธรรม นะเพื่อบรรลุธรรมขั้นสูงที่ควรบรรลุนะไม่มีวาทะไหนจะมาสู้ได้ ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือจะต้องปฏิบัติตามอริยมรรคหรือหลักสัมมัตธรรมทั้ง10ประการ นะก็คือตั้งต้นตั้งแต่มี สัมมาทิฏฐินะมีความเห็นที่ถูกต้อง มีความเห็นที่ตรง นะเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะเชื่อเรื่องการเคารพบูชา เชื่อเรื่องของ การทำบุญเชื่อเรื่องของการปฏิบัติธรรม มีความเห็นที่ถูกต้องหลังจากนั้นก็มีความดำริที่ถูกต้อง ก็คือดำริในการออกจากกามก็คือเนกขัมมะ ดำริในความไม่พยาบาทดำริในความไม่เบียดเบียนกันหลังจากนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาตามเป็นขั้นตามลำดับก็คือสัมมาวาจา มีวาจาชอบสัมมา กัมมันสัมมากัมมันตะมีการงานชอบสัมมาชีวะมีอาชีพชอบ สัมมาวายามะมีความเพียรที่ถูกต้องมีความเพียรที่ชอบ หลังจากนั้นเมื่อมี ปฏิบัติมาใน ขั้นอย่างนี้ก็นำไปสู่ของการ เป็นสัมมาสตินะมีการปฏิบัติมีการระลึกได้อย่างถูกต้อง จนไปถึงสัมมาสมาธิ นะสัมมาสมาธิมี สมาธิที่ ถูกต้องมีสมาธิที่ตรงนะไม่ใช่สมาธิ ในทางมิจฉาเป็นสมาธิเพื่อความหลุดพ้น มีจิตแน่วแน่ เมื่อได้สมาธิเป็นบาทเป็นฐาน นะไปสู่การ เจริญวิปัสสนา นะก็จะได้เป็นสัมมาญาณะ ก็คือ ได้ความรู้อันถูกต้อง ได้ความรู้อันถูกต้อง นะก็ได้แก่การ มีอย่างเช่นการบรรลุญาณนะญาณสาม หรือ วิปัสสนาญาณอย่างนี้เป็นต้น จนเมื่อได้ญาณแล้ว ก็จะได้เป็นสัมมาวิมุตติก็คือหลุดพ้นด้วยความชอบฉะนั้นในวันนี้ นะคนที่จะ มีความเพียร มีกุศลอย่างยอดเยี่ยมมีกุศลที่ถึงพร้อมนะจะต้อง มีการศึกษาในพระสูตรนี้ทั้งที่เป็นเสขะและก็เสขะดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะในวันนี้อาตมาภาพก็ได้นำเรื่องราวย่อๆในพระสูตรที่เป็นหลักสำคัญในวันนี้นะก็ต่อไปก็ขอเจริญพรนะทางคณะ ท่านอาจารย์วุฒิชัยอมรุงและก็คณะทางพิธีกรนะได้ร่วมกันสนทนาในพระสูตรนี้สืบต่อไปขอเจริญพร
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านพระมหาปิ่นเกียรติกิติวิสุทโธนะคะที่ได้นำสวดสาธยายพระสูตรเป็นภาษาบาลีและเล่าเรื่องราวของพระสูตรในวันนี้ค่ะค่ะสำหรับในเบรกแรกนี้นะคะก็ได้เวลาพอสมควรแล้วค่ะขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเบรกที่2ค่ะ
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
ทะนวมินทร์ปิ่นสยามพริ้งพลังไทย พลังชาติศาสตร์สยามไสว สวัสดิ์ซอง 70 ปีของราชวิไล เรืองมั่น คงแฮ ทะเสด็จสวรรค์เพื่อพร้อง โพธิสัตว์ เกื้อกุศลเกษม ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV
ให้อยู่แบบไม่เบียดเบียน คนกับสัตว์ก็อยู่คนละที่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราดูแลได้นะครับ เพราะว่าเราช่วยกัน เก็บเล็กเก็บน้อยอย่างขยะ นกมันอาจจะหิวมันไปกินขยะมันอาจจะตายได้ ให้ทุกคนรู้ว่าธรรมชาติ เราไม่ควรไปเบียดเบียนมัน เราควรเกื้อกูลมันช่วยเหลือมัน เท่าที่ดูข่าวมานะครับ พระองค์ท่านไม่เคยเบียดเบียนใคร และอีกอย่างพระองค์ท่านก็ยังจะสนับสนุนให้คนเรา รักษาสิ่งนั้นด้วย เรา ทั้งนั้นจะต้องหยุดเบียดเบียนทุกอย่าง เราจะต้องไม่ทำร้ายสัตว์ เราจะต้องคอยดูแล คอยรักษา คอยต่อยอดสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น
ขอเชิญร่วมบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันที่ 14 ตุลาคม ถึง 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 เริ่มเวลา 19 นาฬิกาทุกวัน ตลอด 1 เดือน ณ วัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร
องค์ใด